ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่บูธ Mercedes-Benz ครับผม ตัว Mercedes-Benz เนี่ยในปีนี้เนี่ยได้ข่าวว่าออก3 product ใหม่ที่เข้าไทยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
โอ้เป็นตัวอะไรบ้างครับ
ก็จะมี SL 55 AMG นะครับคันนี้เนาะแล้วก็คันด้านหลังเลย AMG GT 63 นะครับแล้วก็ G 63 โมเดลใหม่ของเราครับ
G63 คันนี้นี่ใช่ของน้องลิซ่าหรือเปล่า
ลิซ่าจะเป็นโมเดลก่อนเรา
อ๋อโมเดลก่อนลาโนเนาะ
ใช่แต่หน้าตาเหมือนกันแต่มันต่าง detail นิดๆหน่อยๆก็
หน้าตาเหมือนกัน
SL ตัวใหม่นะครับ จริงๆก็ก่อนหน้านี้เราเปิดมาแล้วเนาะเป็น SL 43 นะครับ
อืม
ตัวนี้ก็ เพิ่มเติมลายขึ้นมานะครับ ก็คือจะเอามาแทน
ครับ
43 แหละคือเปิด 55 มาก็คือเครื่องยนต์เป็น
อืม
V8 แล้ว
ครับ
นะครับจาก 4 สูบเนาะเป็น 8 สูบนะครับก็ราคาเริ่มต้น
โอ้
14ล้าน9แสนแต่ว่าไม่ใช่แบบนี้นะ จะเป็นรถแบบ plain ๆเลยนะครับอันนี้คือเขา
อืม
config มาให้แล้วคันนี้อยู่ประมาณ
ใช่
18 ล้านกว่าๆได้โดย
ใช่
คร่าวๆ
เมื่อก่อนเนี่ยครับผมเห็นเลยนะตอนแรกว่าเปิดตัว
นะครับ
SL มาเนี่ยเป็น4สูบเนี่ยผมว่าคนเขาอาจจะว่ายังขัดใจอยู่ใช่ไหมเพราะว่า
ถูกใช่ครับใช่
ซื้อไปตั้งแพงแล้วทำไมได้แค่4สูบแต่ตอนนี้เนี่ยได้8สูบ
ถูกต้องครับ
ได้เครื่อง V8 เข้าไปแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้แต่คันนี้นี่ผมว่าสวยมากเลยครับพี่แต่คันนี้นี่เป็นคัน2+2ที่นั่งใช่ไหมครับ
ครับผม ใช่ครับเป็น2+2ที่นั่งครับแล้วก็ต้องตัวเล็กๆหน่อยนะถึงจะนั่งได้ภาพรวมนะครับก็จริงๆก็ถ้าเคยเห็น43มาแล้ว
อ๋อ ครับ
นะครับคันนี้ก็ใกล้เคียงกันเนาะอาจจะต่างนี่แบบว่าอันนี้
อืม
config option มาค่อนข้างเยอะ
อืมครับ
นะครับมันก็เลยดูเต็มหน่อย
อืม
ครับผม
คันนี้นี่ขึ้นชื่อว่ารหัส SL เนาะมันก็ต้องเปิดประทุนอยู่แล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ
การเปิดประทุนของอันนี้นี่ผมบอกเลยว่าสวยมากจากที่ดูใน insert มา
ครับ
อันก็นี่ครับคันนี้นี่ขึ้นชื่อ SL ว่าต้องเปิดประทุนครับเปิดประทุนแบบนี้นี่ผมบอกเลยว่าเท่มากขับไปไหนคนก็มองนะพี่แล้วคันนี้นี่มี
ใช่ครับผม
wing หลังให้ด้วยนะ
ใช่ครับเป็น Active Wing นะครับ
ใช่ตอนขับเร็วๆขึ้นมาแล้วมันจะขึ้นมาได้พี่
ใช่ครับก็ตามความเร็วตามโหมดครับแล้วก็ช่วยเบรกด้วย
อืม ไฟเบรกด้วยใช่ไหมพี่โอ้โหแล้วคันนี้นี่ขอจุดเด่นของคันนี้หน่อยนะฮะ
ใช่ครับ จุดเด่นนะครับก็ถ้าหลักๆเลยที่เปลี่ยนกับตัวก่อนอันนี้ชัดเจนเนาะคือหลักก็เครื่องยนต์แหละนะครับขึ้นมาแล้วก็
อ่าฮะ
option ที่ใส่เข้ามาเนี่ยก็
อืม
พวกล้อพวกอะไรพวกนี้ก็คือเรา config ได้หมดแต่ก่อนเราจะ
อืม
config ได้นิดเดียว
ครับ
นะพอโฉมเนี้ยปีนี้ที่เราเปิดตัวมาเนี่ยคือเราเป็น full config เลย
อืม
คือเราเลือกได้ยันลายเบาะเลือกได้ยันตะเข็บเลือกได้ยันสีภายในภายนอกเลือกได้หมดเลย
อืม อืมครับ
นะครับ หลักๆที่จุดเด่นปีนี้คือเราสามารถ config รถ AMG ได้แบบ 100% เต็ม
ใช่ คันนี้นี่ผมว่าสวยมากสวยมากแต่ว่ามันมีหนึ่งคันครับที่เป็นรถในฝันของ เจ้าของช่องเองก็คือคัน GT 63ครับคันนี้นี่
ครับผม
แล้วเห็นตั้งแต่เด็กในเกมใช่ไหมครับคันนี้นี่เขาเอาไว้ลงสนามแข่งกัน
ครับผม ก็ลง track ได้แล้วก็ใช้งานชีวิตประจำวันได้ด้วยครับก็เราไม่ได้ทำรถที่ track จนตึงขนาดนั้นแต่ว่าเราสามารถขับทุกวันได้
อืม ใช
ครับผมใช้งานทุกวันได้
่ แล้วก็ โอ้คันนี้ผมบอกเลยครับว่าสวยมากแล้วก็ผู้ชายหลายๆคนเนี่ยต้องรอคันนี้เข้าไทยอย่างแน่นอน
ครับผม
โอ้โห อะไรนะเดี๋ยวขอเราดูรอบๆเลยครับคันนี้
ก็ถ้าลูกค้าคนไหนสนใจนะครับ ก็ถ้า config เสร็จภายในเดือนเมษายนนะครับ รับรถภายในปีนี้แน่นอน
โอ้แปลว่า fix แป๊บเดียวแล้วได้เลยภายในปี
ครับผม ภายในปีนี้นะต้องเดือนเมษายนนะครับ
อ๋อ
เดือนเมษาเนาะ
บอกเลยว่า ต้องจัดใค
ครับผม
รเงินเหลือก็ต้องจัดเลยครับคันนี้
ครับผม
บอกว่าสวยมากสวยมาก
ก็ตัวนี้นะครับก็เครื่องยนต์นะครับ 4,000 ซีซีเนาะกลมๆง่ายๆครับ V8 585 แรงม้าครับแรงบิดอยู่ที่ 850 นิวตันนะครับก็แรงใช้ได้ขับเคลื่อน4ล้อด้วย 4MATIC
4MATIC ด้วย
ใช่ครับ 4MATIC ด้วย
ไม่ oversteer แน่นอน
ใช่ครับก็อยู่ที่เราเล่น drift mode ได้
อ๋อ
ครับผม
อันนี้นี่คือปรับโหมดภายในได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับผม
โอ้โห หนึ่งกำลังอึ้งในความสวยอยู่กำลังอึ้งในความสวยอยู่จริงๆครับแล้วคันนี้นี่โอ้เขาให้
ครับผม ครับผม
wing มาใหญ่มากเลยนะพี่คันนี้
อันนี้ wing เป็น wing option ครับอัน นี้ config เข้ามาเพราะว่าถ้าไม่เลือก
wing option ใช่ไหมครับ
option ก็จะเป็น wing เหมือนคันนู้นอันนี้ใส่ option มาแต่นี่ยัง
อ๋อ
option ไม่สุดนะมี wing คาร์บอนด้วย
โอ้เดี๋ยวนี้นี่
ใช่ครับ
Mercedes-Benz นี่ มี option แล้วใช่ไหมครับเพราะว่าเมื่อก่อนนี่ยังเห็นเลือก option ไม่ได้เยอะขนาด
ได้นิดหน่อยเดี๋ยวนี้คือ full เลย
ได้นิดหน่อย อ๋อ
เป็น full แบบ 100% เลยครับ
เดี๋ยวนี้คือ full เลยว่าเราสามารถจะ
จะ up
สร้างรถ
เบรกเซรามิกเพิ่มก็ได้ถูกต้องใช่ครับเป็น customize เป็น
ในแบบของเราได้เลย โอ้โห
tailor-made เลย
เดี๋ยว TaylorMade เลยใช่ไหม
ใช่เป็น tailor-made เลย
โอ้ก็ถ้าใครตีกอล์ฟก็จะรู้แล้วว่า
นะครับ
TaylorMade เนี่ยเขา
ใช่ครับ
option เยอะจริงๆ
ใช่ครับ
ก็คันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวเกือบสุดแล้วไหม
ก็เกือบสุดไหมก็เรียกว่าเกือบแล้วกันแต่ว่าคือ tailor-made ที่เนี่ยได้ถึงขั้นที่แบบว่าเราจะมีสีอะไรในใจแล้วไปให้เขาทำให้ก็ได้
อ๋อแต่
ใช่ครับแต่ราคาก็บวกไปอีกนะ
บวกกันอีกใช่ก็ตามอะไรนะตามความแรงของแต่ละคนว่าแต่ละคนจะบวกกันไปเท่าไหร่แล้วกันนะครับ
ใช่ครับผม ใช่ครับ
อันนี้คือตอนรุ่นที่แล้วเนี่ยเป็นของที่น้องลิซ่าใช้ใช่ไหมครับ
ครับผม ใช่ครับตัวนั้น
ส่วนอันนี้ก็จะตัวใหม่ขึ้นมา
ตัวใหม่ขึ้นมาจริงๆหน้าตามันดูแทบไม่ออกเลย
โอเค
นะครับคือจริงๆรหัสตัวถังนี่เป็นรหัสใหม่แล้วเนาะตัวของน้องลิซ่าเนี่ยจะเป็นรหัส
อ๋อ
W463
อืม
นะครับอันนี้รหัสตัวถังเป็น W465 นะครับก็คือรองรับแพลตฟอร์มที่เป็นรถไฟฟ้าเนาะ
อ๋อ
G ตัว 580 ไฟฟ้าเรา
ใช่
นะครับที่เป็นตัว EQ
ใช่
ก็ใช้แพลตฟอร์มร่วมกันเนาะ
แล้วซึ่งตัวนี้ก็คือ G-Class G63
G63 ครับ
ใช่ก็ G63 เนี่ยขึ้นชื่อว่า G Wagon นะพี่มันก็ต้องขึ้นชื่อว่าเรื่องความบึกบึน
ครับผม ใช่ดุดันรุนแรงแน่นอนนะครับ
โอ้โห ดู ใช่ ยิ่งตอนปิดประตูนะพี่
ใช่ครับ แต่ตัวนี้ก็ปิดง่ายขึ้นก็มีการขยับช่องลมให้มันปิดประตูได้ง่ายขึ้นอะไรพวกนี้ด้วยครับ
ไม่ได้ปิด อ๋อไม่ต้องกระแทกเหมือนเมื่อก่อนแล้ว
ก็ต้องกระแทกแหละแต่กระแทกเบาลง
เอาให้เบาลงโอ้
กระแทกเบาลงเพิ่ม keyless มาก่อนอันนี้ไม่เคยมี
ใช่
นะครับ
โอ้อันนี้นี่ฝั่งดูไบนี่เขาชอบกันมากเลยนะที่คันนี้เป็นสไตล์ไหนนะครับ
ใช่ครับใช่
box car
ใช่ประมาณ box car นี่แหละนะครับพื้นฐานรถทหารเนาะแล้วก็
ใช่ ใช่
ดัดแปลงมาเพื่อให้ประชาชนทุกคนใช้ได้อะไรเงี้ยครับ
อืมก็คือตัวเนี้ยดังมากจากน้องลิซ่าแล้วก็หลายๆคนที่ประเทศไทยเนี่ยรอกันมาเยอะ
ใช่ครับ
ใช่ครับปกตินี่กว่าจะได้มาแต่ละคันนี่ยากมากแล้ว
ใช่ครับผม ใช่ครับ
อันนี้คือตอนนี้เปิดตัวอยู่เท่าไหร่ครับ
18,800,000ไม่ใช่คันนี้นะเป็นราคาเริ่มต้น
ฮะ เป็นราคาเริ่มต้นใช่ครับตัวนี้นี่ใส่
ใช่ครับ
option อะไรมาบ้างครับ
จริงๆคันนี้ใส่ทั้งล้อทั้งชุดแต่งดำทั้ง จริงๆใส่เนี่ยใส่เยอะมากนะมี keyless มาให้ด้วย keyless เป็น option
อืม อ๋อ keyless แล้วก็ option อีกเหรอครับ
ใช่ครับใช่ครับใส่มาครบเลยครับก็คันนี้ราคารวมประมาณ21
โอ้โห ครับ
ล้าน
อืมก็เพราะว่าขึ้นชื่อว่า
ครับผม
G Class อะเนาะมันขึ้นชื่อเรื่องความดิบ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
เถื่อนอยู่แล้ว ถ้าหากว่าใครขับ G Class ก็ต้องยอมรับในจุดจุดนี้ด้วย
ใช่ครับผม
นะครับโอ้ แต่ว่าคันนี้นี่สูงกว่าพวกอะไรนะ Fortuner สูงกว่าพวก
สูงกว่าครับคันนี้สูงเมตร 97ครับผม
Pajero ใช่ผมว่าสูงกว่าเยอะเลย
แต่ไปบางที่ก็ต้องระวังนิดนึง
อัน ใช่ใช่ใช่
นะครับ
ก็นี่ครับเป็นตัว3ตัวที่เอาเข้าใหม่ในปีนี้นะครับ
ใช่ครับ
ใช่ก็เดี๋ยวฝากโชว์รูมหน่อยครับพี่
เอาผม คุณแบงค์นะครับเป็น Product Expert จากโชว์รูมเบนซ์ทองหล่อรามอินทรานะครับก็แต่ถ้าในงานเนี่ยครับไม่ได้มีแค่ AMG 3 คันที่เรา insert กันไปเนาะเราจะมีตัวอื่นด้วยมีทั้ง CLS CLE C Class A Class นะครับเรามาทุก variant เลยนะครับผมก็สนใจก็สามารถเข้ามาชมในงานได้ครับงานเริ่มวันนี้วันที่ 26 แล้วนะงานจะถึงวันที่ 6 เมษายนนะครับก็มาเข้าชมได้ทุกวันครับ
ได้ ได้ครับก็ต้องขอบคุณพี่แบงค์มากนะครับในวันนี้ขอบคุณมากครับโอ้ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากครับ
ครับยินดีครับยินดีครับยินดีครับ ครับ